สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายก็เอาภาพความประทับใจของกาบี้นะคะ ซึ่งเป็นนักกีฬาตัวหลักของทีมชาติบราซิลค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันเมื่อวานนี้กับทีมชาติอิตาลีนะคะ ก็เป็นทางบราซิลค่ะ ที่พ่ายแพ้ให้กับอิตาลีไป 2-3 เซต ด้วยสกอร์ทั้งหมดคือ 25-22 22-25 30-28 22-25 และ 13-15 ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมการแข่งขันที่สนุกสุดมันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ จนใครหลายๆคนเนี่ยยกให้เป็นแมตช์ที่ดีที่สุดในปี 2025 เลยนะ แฟนวอลเลย์บอลไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างชาตินะคะ ต่างก็มาคอมเมนต์ว่านี่มันเหมือนกับแมตช์ในรอบของการชิงชนะเลิศเลย ทั้งบราซิลและอิตาลีเนี่ยไม่มีใครยอมใครจริงๆค่ะคาดเดาไม่ได้เลยนะคะว่าทีมไหนจะชนะจนถึงแต้มสุดท้ายเลยค่ะ ถึงได้รู้ผล คือมันลุ้นระทึกไปหมดเลยนะคะ แฟนวอลเลย์บอลท่านใดที่ได้ชมการแข่งขันเห็นด้วยกันกับต่ายไหมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะต่ายต้องเอาภาพบรรยากาศที่ต่ายประทับใจมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะ ต้องขอใช้คำนี้เลยนะคะต่ายรู้สึกประทับใจมากก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับแฟนวอลเลย์บอลได้รับชมรับฟังกันนะคะ แน่นอนค่ะว่าบราซิลนั้นเป็นทีมที่พ่ายแพ้ให้กับอิตาลี อิตาลีเขาก็ดีใจกอดกันร้องห่มร้องไห้ถึงการได้รับชัยชนะในครั้งนี้ ส่วนทางฝั่งบราซิลเองเขาก็ร้องไห้เสียใจไม่แพ้กัน แต่สิ่งที่ต่ายประทับใจมากๆคือกาบี้ค่ะ เธอเป็นนักกีฬาตัวหลักของทีมชาติบราซิล แม้ว่าเธอจะเสียใจแค่ไหนมีน้ำตาอะไรยังไง แต่เธอไม่ทอดทิ้งการต้อนรับจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเลยค่ะทุกคน อันนี้ต่ายขอพูดจากใจเลยนะ คือเธอยังแวะให้การเซ็น ทักทายโบกมือ แม้ว่าใบหน้าของเธอนั้นจะมีน้ำตาคลออยู่ แต่เธอก็ยังยิ้มค่ะ นี่คือความน่ารักของกาบี้ค่ะ เรียกได้ว่าได้ใจแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกันไปอย่างล้นหลามเลยทีเดียว และต้องบอกนะคะว่าในเกมการแข่งขันระหว่างบราซิลกับอิตาลีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยหัวใจบราซิลไปเชียร์บราซิลกันเยอะมากๆค่ะโอ้โห เกิน 50% นะ ทั้งสนามเนี่ย แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ไปเชียร์บราซิลให้กำลังใจบราซิลกันอย่างล้นหลามเลย แล้วนักกีฬาของบราซิลไม่ว่าจะเป็นโรซามาเรีย หรือว่ากาบี้เองเนี่ย ก็ได้พูดถึงแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยด้วยนะคะ ว่าเขาประทับใจมาก เขาขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมากๆ ที่มาต้อนรับหรือว่ามาเชียร์เขาจนเต็มฮอลล์เต็มยิมแบบนี้เนี่ยนะคะ เขารู้สึกอบอุ่นมากๆนะคะ นี่เป็นคำพูดจากโรซามาเรียแล้วก็กาบี้ เธอรู้สึกซาบซึ้งมากนะที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยมาเชียร์แล้วก็ คือเขาเรียกว่าต้อนรับทัพนักกีฬาจากบราซิลเป็นอย่างดีอ่ะมันไม่ใช่แค่การตลาดแล้วนะคะแต่ว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นรักบราซิลจากหัวใจจริงๆเพราะว่าพวกเธอน่ารักแบบนี้ค่ะนักกีฬาของบราซิลน่ารักแล้วก็เป็นกันเองโดยเฉพาะกาบี้เนี่ย ไม่เคยพูดถึงใครในทางที่ไม่ดีเลยไม่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ไม่เคยยกยอตัวเองนะคะแล้วก็รู้จักปกป้องทีมตัวเองพูดให้กำลังใจกับสาวๆในทีมของตัวเองด้วยโอ้โหเธอมีบทบาทของการเป็นกัปตันที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะกาบี้เหมาะสมแล้วกับ ตำแหน่งกัปตันทีมที่เธอได้รับนะคะแล้วก็เหมาะสมแล้วที่เธอนั้นได้รับความรักจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะพอไต่เห็นนะการที่เธอนั้นพ่ายแพ้จากในสนามเสียใจกับเพื่อนๆกอดกันมีน้ำตากับเพื่อนๆแต่เธอก็ยังให้กำลังใจเพื่อนในทีมเธอก็ยังบอกด้วยนะคะว่าเธอจะพยายามเอาเหรียญทองแดงมาให้ได้นะเธอจะไม่ยอมเธอจะสู้แม้ว่าญี่ปุ่นนั้นจะเป็นทีมที่มีคุณภาพมากแค่ไหนเธอกับเพื่อนๆในทีมก็จะช่วยกันอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะเธอก็ได้บอกเอาไว้แบบนี้นะคะแล้วหลังจากที่ออกมาจากในสนามการแข่งขันระหว่างที่เดินทางเพื่อที่จะไปขึ้นรถตู้กลับโรงแรมก็ยังยิ้มทักทายกับแฟนวอลเลย์บอลเหมือนเช่นเคยค่ะกาบี้ไม่เคยแผ่วเลยนะไม่ว่าเธอจะชนะหรือแพ้จากเกมการแข่งขันมาเธอก็ยังยิ้มทักทายแล้วก็ให้การ พูดคุยกับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเหมือนเดิมเสมอมานะคะอย่างที่กาบี้ได้เคยโพสต์เอาไว้ใน Instagram ส่วนตัวของเธอนั่นแหละค่ะว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นสุดยอดมากๆเธอทึ่งมากๆนะคะไม่ใช่เพียงสิ่งของที่เธอได้รับมาไม่ใช่ของขวัญของที่ระลึกที่เธอได้รับมาแต่เธอมองเห็นถึงแววตาว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นรักทีมนักกีฬาจากบราซิลจริงๆนะคะและไม่ใช่แค่ทัพนักกีฬานะคะที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นรักค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยยังแสดงความรักไปยังสตาฟโค้ชของบราซิลนะคะให้การต้อนรับทุกคนดีมากๆส่งเสียงเชียร์ส่งเสียงตะโกน เนี่ยแล้วก็จะมีจังหวะที่แฟนๆชาวไทยนะคะส่งเสียงเชียร์ออกมาว่าบราซิลบราซิลบราซิล คือเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยหัวใจบราซิลมากๆเลยค่ะแต่เห็นแล้วแต่ก็ประทับใจนะ คือทุกคนเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะว่าจะต้องมีทีมชาติไทยมาแข่งเท่านั้นแต่เมื่อใดก็ตามที่มีทีมในดวงใจมีทีมที่ตัวเองรักลงแข่ง แฟนๆชาวไทยเราก็พร้อมใจค่ะที่จะไปจองตั๋วซื้อตั๋วกันเพื่อที่จะเข้าไปชมแมตช์สำคัญสำคัญระดับโลกแบบนี้นะคะโอ้โหต้องนับถือเลยค่ะว่าการแข่งขันในแมตช์เมื่อคืนนี้นะคนดูนั้นเต็มสนามเลยค่ะนักกีฬาจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ได้รับเสียงเชียร์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวแล้วการที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเราเชียร์หนักหน่วงขนาดนี้จะไม่ให้ FIVB รักได้อย่างไร ตอนนี้ก็ได้ยินข่าวมาแล้วนะคะว่าปีหน้าปี 2026 เนี่ยยังไงซะไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพ VNL สักหนึ่งสนามอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะแต่คิดว่าน่าจะได้เป็นอย่างนั้นแน่ๆเพราะว่าไทยเราทำดีทำถึงจริงๆนะคลิปวิดีโอนี้ที่จะพูดถึงกันเนี่ยก็คือเรื่องของการที่กาบี้ค่ะแม้ว่าเธอจะแพ้แม้ว่าเธอจะมีน้ำตาแต่เธอก็ยังเสิร์ฟแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเป็นอย่างดีคือยิ้มทักทายถ่ายรูปนะคะโบกมือบ๊ายบายพูดคุยนี่คือกาบี้ค่ะนี่คือความน่ารักของเธอค่ะก็เลยอยากจะเอามาแชร์นะคะให้กับทุกๆท่านได้เห็นกันว่ากาบี้นั้นเธอ friendly ขนาดไหนเธอเป็นมิตรขนาดไหนนะคะเอาละค่ะหลังจากที่ได้รับชมกันไปแล้วนะคะในช่วงท้ายของคลิปวิดีโอนี้แต่ก็มีบทสัมภาษณ์ของโรซามาเรียแล้วก็กาบี้มาฝากแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านด้วยค่ะเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
But at the same time, I'm really proud about the way we played this game, like with a lot of courage. And Team Italy, they are like the best team in the moment. They are the team to be beaten. So I'm really proud about the way we entered it, but we know that we can grow. We have a lot of details that we can do better. So yeah, I'm proud and sad in the same time. It's really hard to speak in this moment.
Do you know Thai fan wanna hug you right now?
Oh, yeah. And we need to say thank you for the Thai fans because we feel the energy in the gym. We feel like they are happy and sad with us. So yeah, thank you again for everything they are doing for us. It's really, really nice to be here.
Okay, keep going and next game
Thank you. Yeah, I hope so.
Japan.
Thank you. Yes, and then we need to rest. The time is short, so we need to go and rest to play against Japan because it's always hard. So I hope we can do better tomorrow.
Yeah, Italy show again why they are one of the best teams in the world. They know how to play in the pressure moments. They have an amazing team. They are super solid, 14 players that come from the bench and make a difference. We understood. I think we performed good. The plan that we had tactically, we studied so much. We were talking for 24 hours in the bus, in the fitness, in the practice, before the sleep, like what we do, what we're going to do. And in some moments we could do that. So I'm proud of the team. We fight until the end. There's a lot of players that is the first time that they are playing this competition. It's not easy. Again, Italy in important moments after 20, the pressure moments, they know how to play and they show that today. And now it's difficult. I think the most difficult for us tomorrow is to reset our mindset now, to not be down. We know that we had a chance, we could be in the final, but they deserved, and we fight until the end. Now it's time to speak in the locker room, to bring the team up, because we deserve to be in the podium, I think, for the World Championship that we did, for the match that we did today. You're going to face also a team that also is doing an amazing job in this tournament. Japan is showing that also they deserve to have a medal, that also they deserve to be in the podium.
Now we have less than 24 hours, so also going to ask you that to let me go because I need to eat and I need to rest because we need to perform good tomorrow. Always when we play against Japan is a tough match, a long match. And yeah, now it's time to reset our mindset, to keep the confidence, to keep the team together. And as I said, I'm proud of the girls.
So did you know Thai fan, all of Thai fan in Thailand wanna give a big hug to you?
Yeah. <laughs>
Yeah.
Yeah, I appreciate so much one more time the love and the passion that they're giving us. We can see in their eyes how much they want us to succeed. And tomorrow we're going to fight again for Brazil, and also this bronze medal will be half for Thailand. We hope that we can leave this bronze medal for you guys and also to bring half of that to Brazil.
Okay, any question? No? Okay, thank you so much.
Yeah, thank you so much. Thank you.
Good luck.